สวัสดีค่ะคุณผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ครัวของ foodtravel.tv นะคะ วันนี้เราจะพาสาธิตการทำขนมหวานกันนะคะ นั่นก็คือสาคูแคนตาลูปค่ะ ไปดูส่วนผสมนะคะว่าต้องเตรียมอะไรบ้างค่ะ ส่วนผสมนะคะก็จะมีแคนตาลูปนะคะผ่าครึ่งนะคะ แล้วก็นมสด สาคูเม็ดเล็กนะคะ น้ำเชื่อมและเกลือค่ะ ส่วนผสมมีเพียงเท่านี้นะคะ ไปดูขั้นตอนการทำเลยค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ คุณผู้ชมก็จะต้องตั้งน้ำให้เดือดก่อนนะคะ ใช้น้ำมากพอสมควรนะคะ และเราก็จะมาทำการล้างเม็ดสาคูกันนะคะ ใส่ในกระชอนแบบนี้ สำหรับสาคูนะคะเขาก็จะมีเศษแป้งเล็กๆน้อยๆนะคะ เพราะฉะนั้นจะต้องมาล้างน้ำทิ้งแค่หนึ่งรอบเท่านั้นนะคะ เพราะว่าถ้าคุณผู้ชมล้างนานเกินไปเนี่ยตัวเม็ดสาคูเขาก็จะละลายได้นะคะ เราก็จะใส่ลงไปในน้ำแบบนี้นะ แค่นี้พอนะคะ แค่ล้างเศษแป้ง จากนั้นเราจะนำลงไปต้มกันค่ะ ตอนนี้น้ำที่เราต้มไว้ก็เดือดแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะใส่สาคูลงไปเลยค่ะ สำหรับเม็ดสาคูนะคะ ต้องต้มตอนน้ำเดือดเท่านั้นนะคะ ไม่งั้นพอคุณผู้ชมเทลงไปในน้ำที่มันไม่เดือดเนี่ย สาคูเขาก็จะละลายไม่จับตัวเป็นเม็ดๆแบบนี้นะคะ ทีนี้ก็อยู่ในขั้นตอนของการใจเย็นอย่างเดียวเลยนะคะสำหรับการต้มเม็ดสาคูนะคะ คุณผู้ชมจะต้องหมั่นคนด้วยนะคะ เพราะไม่งั้นเนี่ยเม็ดสาคูเขาก็จะจับตัวเป็นก้อนนะคะ รวมถึงก็จะติดก้นหม้อได้ง่ายด้วยนะคะ เราก็จะต้องคอยคนนะคะ เราจะต้มจนกว่าเม็ดสาคูนะคะ จะใสขึ้นนะคะ สำหรับเวลาในการต้มนะคะ ก็ขึ้นอยู่กับว่าคุณผู้ชมต้มใช้จำนวนเม็ดสาคูมากแค่ไหนนะคะ ก็ให้ดูสังเกตจากการที่เม็ดสาคูจะเริ่มใสขึ้นเท่านั้นนะคะ ก็ถือว่าใช้ได้แล้วเราก็จะตักขึ้นกันนะคะ ระหว่างที่เราต้มสาคูอยู่นะคะ คุณผู้ชมก็จะต้อง นำน้ำเชื่อมนะคะ มาละลายกับเกลือนะคะ ทีนี้ เราก็จะใส่เกลือลงไปนะ ไม่ต้องมากนะคะ เพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวจะเค็มซะก่อน เสร็จแล้วเราก็จะนำน้ำเชื่อมที่ใส่เกลือแล้วนะคะนำไปเวฟนะคะ สัก 20 วินาทีก็พอค่ะ แค่พอเกลือละลายนะคะ เสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็จะมาตักราดสาคูตอนท้ายนะคะสำหรับน้ำเชื่อมที่เราผสมเกลือแล้วค่ะ ตอนนี้นะคะเม็ดสาคูก็เริ่มใสขึ้นแล้วนะคะ ตอนนี้ก็สุกแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะปิดแก๊สแล้วก็นำสาคูนะคะ ตักขึ้นมาพักไว้ในน้ำเย็นค่ะ ตอนนี้สาคูสุกแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะตักใส่น้ำเย็นนะคะ เราจะพักสาคูไว้ให้เย็นสักครู่หนึ่งนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาเติมน้ำเชื่อมและนม แล้วก็ ควักแคนตาลูปนะคะ ใส่ลงไปก็พร้อมรับประทานแล้วนะคะ ตอนนี้นะคะคุณผู้ชมก็คงเตรียมสาคูเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะพักไว้น้ำเย็นนะคะ เราก็จะมาทำการควักไส้ของแคนตาลูปออกก่อนนะคะ สำหรับวิธีการเลือกแคนตาลูปนะคะ ว่าสุกหรือยังนะคะ คุณผู้ชมก็จะต้องดูที่ก้นของแคนตาลูปนะคะ แล้วก็ดมดูนะคะ ถ้าเกิดสุกแล้วเนี่ยแคนตาลูปเขาก็จะมีกลิ่นหอมออกมานะคะ แล้วก็ดูที่ด้านเปลือกนะคะว่าจากสีเขียวนะคะ จะเริ่มออกเป็นสีส้มๆนะคะ นั่นก็แสดงว่าแคนตาลูปลูกนั้นสุกแล้วนะคะ แล้วก็พร้อมที่จะรับประทานได้แล้วค่ะ เราก็จะต้องมาควักไส้แคนตาลูปทิ้งก่อนนะคะ อย่างแรก ต้องเบามือด้วยนะคะ เพราะว่าแคนตาลูปค่อนข้างจะช้ำง่ายนะคะ สำหรับเมนูขนมหวานนะคะ ก็เหมาะที่จะรับประทานหน้าร้อนเป็นอย่างยิ่งนะคะ เพราะว่าบ้านเราเป็นเมืองร้อนนะคะ แคนตาลูปก็ค่อนข้างที่จะเย็นชื่นใจนะ เพราะฉะนั้นเป็นผลไม้ธาตุเย็นเราก็เหมาะที่จะทำขนมหวาน เสร็จแล้วพอได้แคนตาลูปแบบนี้นะคะ คุณผู้ชมก็จะต้องมาควักเนื้อให้ออกเป็นลูกกลมนะคะ เราก็จะใส่ไว้ก่อนนะคะ ควักทีละลูกนะคะ และอุปกรณ์สำคัญสำหรับการควักเนื้อนะคะ ก็คือช้อนที่ลักษณะแบบนี้นะคะ ซึ่งเหมาะกับการ ควักเนื้อผลไม้นะคะ เช่นแคนตาลูปหรือแตงโมนะคะ พร้อมเสิร์ฟแล้วนะคะสำหรับสาคูแคนตาลูปนะคะ เราก็จะต้องตักสาคูใส่ลงไปก่อนนะคะ สาคูวันนี้เราใช้สาคูสีขาวนะค่อนข้างที่จะใสนะ คุณผู้ชมจะเปลี่ยนเป็นสาคูที่เป็นเม็ดสีเขียวหรือสีสันต่างๆก็ได้นะคะ ตอนนี้ก็มีขายค่อนข้าง หาซื้อง่ายนะคะ แล้วก็ราคาก็ไม่แพงนะคะ เสร็จแล้วนะคะเราก็จะตักแคนตาลูปนะคะ ใส่ลงไป เสร็จแล้วเราก็จะใส่น้ำเชื่อมนะคะ ที่เราต้มกับเกลือไว้สักครู่หนึ่งนะคะ น้ำเชื่อมไม่ต้องใส่มากนะคะ เพราะว่าแคนตาลูปเนี่ยมีความหวานอยู่ในตัวแล้วนะคะ และสุดท้ายก็คือนมสดค่ะ แค่นี้ค่ะง่ายๆเสร็จแล้วนะคะสำหรับเมนูสาคูแคนตาลูปนะคะ อย่าลืมลองทำดูนะคะ แล้วก็ถ้าคุณผู้ชมจดสูตรไม่ทันนะคะ ไปดูได้ที่เว็บไซต์ค่ะ www.foodtravel.tv นะคะ วันนี้ต้องลาไปก่อน สวัสดีค่ะ